นั่นไง นะครับ นะครับ นี่ครับ ก็มี ประมาณนี้นะครับ ขอกราบสวัสดีทุกท่านพี่น้องกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคการไต่แรงค์นะครับ แบบโซโล่นะ แล้วก็คลิปหน้าผมก็ก็อาจจะมาสอนแบบคู่แล้วก็มาแบบทีมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอมาสอนแบบโซโล่ก่อนนะครับผม แล้วก็ จะมาสอนเทคนิคในการไต่แรงค์แบบ ให้แต้มบวกเยอะที่สุด แล้วก็ติดอันดับที่สามที่สองที่หนึ่งนะครับผม แล้วก็ มาสอนการคิวด้วยนะครับ ว่าทำยังไงถึงจะได้คิวเยอะนะครับผม แล้วก็มาดู skill ตัวละครกันเลยนะครับผมสำหรับ skill ตัวละครของผมนะครับ ผมจะเอาเป็นเอ่อ skill ตัวที่หนึ่งเลยครับ ผมเอาเป็นแม็กซิมนะครับสำหรับอัน skill ตัวนี้นะ จอมกินแหลกนะครับ คือมันช่วยในการพันยาเร็วนะครับ จะช่วยในการเร่ง speed ในการพันยานะครับ เวลา ยิงอะไรเราจะพันยาเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ skill ที่สองเราก็เอาเป็นเอ่อ แคลรี่นะครับผม คือช่วยในการวิ่งเร็วนะครับ เวลาจุกเวลา วิ่งใส่วิ่งชาร์จวิ่งอะไรก็มันช่วยได้เยอะเลยนะครับสำหรับ skill carry นะครับ แล้วก็มา skill ที่สามเลยนะครับ skill ที่สามก็เป็นเอ่อ นี่นะครับ เป็นโมโคนะครับผม คือช่วยในการเปิดจุดนะครับ เวลาเรายิงศัตรูเราก็จะเห็นจุดนะครับ ว่าศัตรูวิ่งไปฝั่งไหนนะครับ แต่อ่ามันก็ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเวลาเรายิงยิงศัตรูแบบระยะประชิดนะครับ คือเราจะรู้นะครับว่าเขาจะวิ่งไปซ้ายหรือไปขวานะครับ สำหรับคนที่ไม่ใส่หูฟังจะเล่นง่ายนะครับผม แต่ใครเล่นใส่หูฟังก็ไม่ต้องเอา skill ตัวนี้มาก็ได้นะครับ จะแยกเสียงได้นะ แล้วก็มาดู skill ที่สี่กันเลยนะ skill ที่สี่ก็แนะนำเป็นโคโน่นะครับผม เวลายิงใครเราก็เปิดโคโน่สู้ไปเลยนะครับ หรือเวลาเข้าชาร์จเราก็เปิดโคโน่แล้วก็วิ่งใส่ไปหาเขาเลยนะครับ จะได้เปรียบในการเล่นระยะประชิด แล้วก็ เวลาเขาเล่นบาเลตหรือยิงเราระยะไกลเราก็เปิดวงโคโน่ได้นะครับผมก็จะสร้างความได้เปรียบให้กับเรานะครับผม หรือใครไม่มีโคโน่ก็เอาเป็นลิงก็ได้นะ ลิงก็ช่วยในการ จุกหรือแปลงพุ่มแล้วก็ ขัดจังหวะศัตรูได้นะครับผม ประมาณนี้นะ แล้วก็ มาดู skill สัตว์เลี้ยงกันเลยนะครับผม สำหรับ skill สัตว์เลี้ยงผมแนะนำให้เป็นเอ่ออันนี้นะ ผมแนะนำให้เป็นฟักไข่นะครับผม หรือ อ่าใครไม่มีตัวฟักไข่ก็อ่า เอาเป็นอ่าโยนระเบิดไกลก็ได้นะครับผม นี่ อาจจะอาจจะเป็นอันนี้ก็ได้นะครับผม เพราะลิงเขาเคยเอาเข้ามาให้แลกอยู่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ skill อีก อันก็เป็นอ่า เหินเหิน เหยี่ยวเหยี่ยวเหินนะครับผมคือเวลาเราโดดจากร่มคือเราจะโดดไวขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะ สำหรับอ่า สัตว์เลี้ยงก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ส่วนตัวผมผมจะเอาเป็นฟักไข่นะครับผม จะ ฟักสูงสุดได้แค่สองอันนะครับ ถ้าเป็นเวลหกนะเอ่อ ไอเทมเสริมนะครับผมก็เอาเป็น ตาล่าสังหารแล้วก็อันนี้นะครับ แล้วก็อ่า ที่ตรวจจับศัตรูนะครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับไอเทมเสริมนะครับ ไม่มีอะไรมากนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไป เริ่มสอนกันเลยนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่บนเครื่องบินเป็นที่เรียบร้อยครับ
โอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่บนเครื่องบินแล้วครับเราต้องสังเกตศัตรูนะครับ
แล้วก็ การมาดูท้ายเครื่องบินก็มีข้อดีแบบนี้นะครับคือจะรู้ว่า
คือดูท้ายเครื่องบินนะครับว่าศัตรูโดดไปฝั่งไหนเยอะกว่า นะครับ มันมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา
ศัตรูโดดไปฝั่งไหนเยอะกว่ากันนะครับ
ต้องแยกกันนะครับ
เนี่ยครับ
ตอนนี้ผมคิดว่าศัตรูน่าโดดไปฝั่งซ้าย
ผมคิดว่าฝั่งซ้ายน่าจะเยอะกว่าฝั่งขวานะครับผมเลยตัดสินใจโดดไปฝั่ง
เยอะกว่าฝั่งขวานะ สำหรับ
ขวานะ เพราะ
อ่า
อ่าศัตรูอยู่ฝั่งซ้ายเยอะนะครับ
ต้นเครื่องบินนะ
ฝั่งขวาก็จะปลอดภัยกว่าฝั่งซ้ายนะครับผม
ตอนนี้ซ้ายยังเยอะกว่านะครับ ผมขอโดดไปฝั่งขวาแล้วกัน
ดังนั้นผมเลยเลือกโดดฝั่งขวามือนะครับผม
นะครับ
ถ้ามองแบบอยู่ท้ายเครื่องบินนะผมก็ขอโดดไปฝั่งขวามือนะครับ
โดดแบบนี้ก็ต้องมีเทคนิคในการ ดูท้ายเครื่องบินด้วยครับ
ผมก็ ถ้าเอานกมาก็จะลงเร็วกว่านี้นะครับ อันนี้คือผมเอาแพนกวินมาผลิตไอวอลนะครับผม
ตรงนี้แบบ การดูท้ายเครื่องบินก็ดีแบบนี้คือมันไม่มีตัวลงกับเรานะ
สูงสุดได้แค่สองลูกนะครับ มันก็ผลิตต่อมาได้แล้วนะครับผม
หรือถ้ามีตัวเราพยายามหลีกเลี่ยงนะ ถ้ามีตัวลงกับเราเราพยายามหนีนะ
นี่นะครับคือสาเหตุที่ผม
แบบโดดร่มหนีเลยแหละ
ดูท้ายเครื่องบินคือมันไม่มีคนโดดกับผมนะครับ แล้วก็
หรือ หรือใครจะฟาร์มก็ได้นะแต่เราโชคดีกว่าเรามีเหมือนกันนะ
คือแบบมันฟาร์มได้เรื่อยๆอ่ะมันไม่มีคนมารบกวนเรานะครับ ไม่มีคนมายิงเรานะครับ
ก็จะโชคดีไปอีกแบบ
คือเราไม่เราก็ไม่ระแวงคนไง
ก็ฟาร์มไป
เข้าใจปะคือถ้าเราโดดแบบไม่มีคนคือมันไม่มีคนอยู่แล้ว
ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับสำหรับฟาร์ม มากครับ
นะครับ แล้วผมก็จะมาบอกข้อดีสำหรับ ยู เอ็ม พี ด้วยนะครับผม
เดี๋ยวผมขอบอกเทคนิค
ยู เอ็มพีแรงเท่ากับสกาเลยนะผม
อีกแบบนะ
อันนี้ใครยังไม่รู้ก็ ไปลองปรับใช้กันนะครับ ถ้า ใครคิดว่าจะมาเล่นสกานะครับ
ยูเอ็มพี
สกาลั่นสองเรืออะไรนะครับ
แบบ เป็นเล่นแทนปืนไกลได้เลยนะ
ให้มาเล่นเอ็มพีเอ็ม
ทุกคน
พี ห้า เอ้ยไม่ใช่
เชื่อปะ
ยู เอ็ม พี ดีกว่านะครับผม
เราสามารถเล่นแบบแทนปืนไกลได้เลยนะ
ยูเอ็มพีคือแบบดีกว่าสกาสกาแน่นอนครับผมเล่นสกาไททันผมยัง
จริง สกาด้วยด้วยซ้ำอ่ะก็ดี
อ่า ผมยังคิดว่า อ่า ยู เอ็มพี
ผมขอเล่น
ดีกว่าสกานะครับผม
ผมผมเล่นให้โชว์ เดี๋ยวผมเล่นโชว์เลยแล้วกันนะครับสำหรับยูเอ็ม
อันนี้จากใจนะครับถ้ามี
พีผม เล่นเป็น
อ่า
U ยู
พวก
เอ็ม พี นะครับ
อ่า
ปืนไกล
ลั่นสองครับ คือจะดีกว่านี้เลยนะครับผม
ผมแนะนำให้เล่นกับลูกซองหรือลูกซองยาว
คือเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องอะไรมากครับตอนนี้เหลือสามสิบเอ็ดคนแล้วครับสำหรับครึ่ง
ลูกซองยาวหรือลูกซองพกนะครับผม
map นะ เกือบครึ่ง map อะตอนนี้สามสิบเอ็ดคนแล้ว
พยายาม พยายาม วิ่งไม่ให้โล่งมากนะครับ
มีอยู่สามเหรียญนะครับผมแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยครับไม่มีอะไรมากครับสำหรับต้นเกมนะ
ถ้าวิ่งโล่งมากเราจะโดนยิงได้
เอาชีวิตรอดให้ได้ต้นเกมก็พอแล้วนะครับสำหรับต้นเกมไม่มีอะไรมากครับ
ดีนะครับในการ ไปกันรอดได้
แล้วก็หาจุด protection
ง่ายครับต้นเกมนะครับ
ไว้แคมป์ไว้ฟาร์ม
หาจุดแคมป์หาจุดอะไร
ด้วยนะครับเวลาเจอศัตรูก็หามุมยิงนะครับ
ให้ตัวเองง่ายๆนะ
หามุมที่เราได้เปรียบยิงนะครับ หา protection
เหลือยี่สิบห้าคนแล้วก็เล่น
ที่เราสามารถ ได้เปรียบศัตรูนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับการเล่นโซโล่นะ
ก็คล้ายๆกันนั่นแหละครับ
แล้วก็ต้องมีไหวพริบด้วยนะครับ
rank ขึ้น Diamond กับ rank Plat rank Diamond ก็
แล้วก็ต้องมีเทคนิค
คล้ายๆกันนี่แหละครับก็เล่นประมาณนี้นะสำหรับ
สำหรับ ในการเล่นโซโล่ด้วย
สายโซโล่นะครับ
คือ
คือ
มันต้องเล่นเป็น
เห็นไหมครับเทคนิคแรกที่ผมบอกนะครับอ่า
ตัวของตัวเองนะครับถ้าเล่นไม่เป็นตัวของตัวเองคือแบบ
ต้นเครื่องบินก็ ดูนะครับว่า
คือไปอ่าไปดูคนนั้นคนนี้เล่นแล้วก็ไป
เราต้องโดดไปฝั่งไหนนะครับ คือ
จำคนนู้นคนนี้เล่นคือแบบ
เรารู้แล้วไงว่าศัตรูโดดไปฝั่งซ้ายเยอะเราก็โดด
มันก็ไปอ่าเอาของเขามาเล่นได้แหละแต่คือแบบ
ไปฝั่งขวาเยอะ เออ
คือต้องเล่นให้เป็นตัวของตัวเองอ่ะ
ก็จะมาฝั่งขวานะครับ
มันถึงจะ
ก็จะประมาณนี้ครับ
มันถึงจะมีการพัฒนาขึ้นด้วยนะครับผม
การดูท้ายเครื่องบินนะครับก็
ก็ตอนนี้เหลือ ยี่สิบสามคนแล้ว
ค่อยมีตัวโดดกับ
ฟาร์มไปเรื่อยครับ
มีตัวโดดกับเรา
นี่คือเหตุผลที่ผมอ่า
แล้วก็แล้วเราก็จะฟาร์มแล้วเราก็จะเล่นง่ายนะครับ
โดดอ่า ดูเครื่องบินในการโดดนะครับ ดูท้ายเครื่องบินนะ คือมันไม่มีคนโดดตรงนี้เลยเว้ย คือแบบ
ก็ฟาร์มไปเรื่อยครับ ถ้าเจอศัตรูเราก็
ฟาร์มได้เลยนะครับแบบชิวๆเลยครับ
พยายามหนีพ้นแล้วก็ถอยนะครับ ถอยเรื่อยๆนะ แต่ถ้าศัตรู
ต้นเกมเราไม่ต้องรีบนะครับผมคือรอไปอ่า
มันยัง มาต่อย มันยังไม่งานต่อยเราเรา
รอยิงตอน late game ตอนท้ายวงเลยนะครับผม
ก็ นี่เลยนะครับ
ชิวๆครับ
ดันดันดันอย่างเดียว
แล้วก็พวกอ่ามีดคาตานะอะไรเนี่ย
ดันให้มันถอยนะครับ ยิงก็มันเจ็บแล้วก็ถอย
พวกกระทะพวกมีด คือแบบผมแนะนำให้เป็นกระทะหรือคาตานะจะดีที่สุดนะครับคือ
ครับต้นเกมนะถ้ามีเราก็บวกนะครับเราพยายามเก็บคิว
ไว้ป้องกัน
ไอ้ตรงนี้นะ
เอาเอาไว้ป้องกันอ่า
ถ้าเป็นตัวแล้วถ้าเรา
ตัวเรานะครับคือเวลาศัตรูยิงมาก็จะกระทะก็จะช่วยเราได้นะครับผม
จะได้การเล่นโหมดโซโล่ก็ต้อง เอ่อมีความพยายามแล้วก็มีเทคนิคในการเล่นด้วยนะครับ
การเล่นโซโล่คือต้องมี ใจต้องนิ่งนะครับ แล้วก็เล่นเป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับ
คือแบบใคร ใครที่แบบ
แล้ว
เล่นเอาเอา
ถ้าเรายิ่งฝึกฝนยิ่งอ่า
แต่
เล่นให้มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆคือเราก็จะมีความชิน
แบบ ฝีมือไม่ไม่ไม่ได้คือแบบยังไงเราก็ตกนะครับ
ในการเล่นครั้งนี้ครับ แล้วก็เราก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม
ถ้ามีตัวแบบมีตัวเก่งกว่าเรา เราก็ต้องยอมรับนะครับว่า
ใครใครที่มาดูคลิปนี้ก็
ก็
ฝากแชร์ฝากบอก
ผิดแล้วก็ผมก็ขอโทษด้วยนะครับ
เพื่อนเพื่อนพี่น้องกันด้วยนะครับ ในการ
ตอนนี้เหลือยี่สิบคนแล้ว
ที่จะไม่พลาดวิดีโอในการไต่แรงแบบโซโล่นะครับผม
คือ
ตอนนี้เหลือสิบเก้าคนแล้ว
ใครเล่น โซโล่คือแบบ
คือมันต้องเล่นแบบใจกล้า ถ้าใส่แล้วคือต้องใส่สุดนะครับ
ใจต้องนิ่ง ผมบอกเลยนะ
คือมันมีโอกาสแค่ครั้งเดียวนะครับ
อันนี้ผมพูดจริงเลยนะ
ที่เราจะเล่นได้นะครับผม
ใจต้องนิ่งครับห้ามตื่นเต้น
ถ้าคือแบบถ้าตายปุ๊บคือมันชุบไม่ มันชุบเหมือนทีมไม่ได้นะ
น่าจะไม่เรียด แค่นี้เอง
นี่ครับคือ การ เล่นแบบโซโล่นะครับไม่มีใครช่วยคือเล่น
ก็น่าจะยิงไปเรื่อยๆ นี่ครับผมขอมาแลกอ่าเป็นไอวอล
ตัวคือแบบต้องช่วยตัวเองเท่านั้นนะครับผมถึงจะ
แล้วก็สูตรนะครับ
เอาตัวรอดจากโหมด
แล้วก็
ทั่วไปได้นะครับผม
ขอเป็นกระเป๋า อะไรก็
แล้วก็ตอนนี้เหลือสิบหกคนแล้ว ผมยังไม่ได้ฆ่าใครเลยนะครับ คือผม รอเล่น late game อย่างเดียวนะครับ รอเล่นท้ายเกมท้ายวงนะครับผม
รอเล่นจังหวะ
คือผมมีทักษะของผมอยู่แล้วนะ คือผมเล่นเอ่อ ขึ้นตั้งแต่เอ่อนู่นนะผมเก็บ rank มาสูงสุดผมอยู่
คือ
แต้ม
การที่เราจะให้แต้ม
สี่พันสามร้อยห้าสิบ นะครับ
แต้มบวกเยอะๆคือ
ผมว่าจะขึ้นเอ่อสักสามดาวนะครับแต่ผมขี้เกียจก่อนนะผมเลยไม่ได้ไต่นะ
ต้อง ฆ่าศัตรูอย่างน้อย
ตอนนี้เหลือสิบสามคนแล้วครับ
หนึ่งถึงสองถึงสามตัวนะสองถึงสามตัวนะครับ
ผมเลยวิ่งเข้าวงนะ วงก็ไม่ได้แรงครับ
จะแต้มบวกเยอะนะครับ
เออแล้วฝากบอกด้วยนะใครที่เอ่อ
ก็ทำตามกันเยอะๆนะครับ
คิดว่า
แล้ว
วงวงแรกมันแรงแล้วก็วิ่งเข้าไปในวงครับอันนั้นคืออันตรายมากนะครับผมในการเล่นโหมดโซโล่นะ
มันก็ มันเป็น เรื่องคือการตายคือตายเลย ถ้าเราตายคือยังไงก็ตายเลยครับ
<coughs> มันคือมันเล่นในวงได้แหละคือแบบ
ไม่มีอะไรแก้ตัวนะ
ต้องหา position ที่ดีแล้วก็หาจุดยิงหาอะไรให้ดีนะผม
สำหรับโหมดโซโล่ ครับผมก็เข้าวงชัวร์
คือ ถ้าเราพลาดแม้แต่นิดเดียวคือเราก็ตายได้นะครับ แล้วเราก็
ๆว่าตัวตึงมาเกม
บวก rank เราก็บวกอ่า
ตึงนะครับ ก็แล้วแต่สถานการณ์ด้วย
ไม่ได้มากนะครับผม เห็นไหมครับ ตอนนี้เหลือสิบเอ็ดคนแล้วครับ คือผมยังไงผมก็ได้ปะ เยอะกว่าสอง kill อ่ะผมเดาได้เลยนะสำหรับเกมนี้นะ
เราเป็นสไตล์ไหนเราก็เล่นสไตล์นั้นนะ เราเวลาเก็บของก็พยายามหาที่เป้านิ่งด้วยนะ
<coughs> แล้วบอก เวลาเก็บศพเวลาเก็บของ airdrop เวลาอะไรนะ
เพื่อไม่ให้เป็นเป้านิ่งนะครับ
ให้พยายามกดนั่งแล้วก็พยายามหมุนตัวอยู่ตลอดเวลาครับ ไม่ให้
ตอนนี้คือมีคนอยู่ตรงป้อมนะครับผมรู้แล้ว
เกิดเป้านิ่งนะครับผม ถ้าเราเปิดเป้านิ่งตอนไหนคือศัตรูอาจจะ
ครับ ก็พยายาม
ยิงหัวเราได้นะครับ
ตามศัตรูแล้วก็พยายามยิงศัตรูนะสำหรับ
แบบ ไม่ได้ตั้งตัว ตอนนี้ผมรู้แล้วครับว่ามีตัวอยู่บนป้อมนะผมก็
ตอนนี้คน จะมันอยู่ตรงหลังเสานี่
วิ่งไปอยู่ตรงหลักเสานะครับผม
ก็มันอยู่ในวงไง
เพราะเอ่อน่าจะดักเขาได้นะแต่
น่าจะอยู่ในวงนะครับ
คือเราต้องดูหลังดูหน้าดูหลังด้วยนะครับผม ดูทุกทิศทุกทางอ่ะ แล้วก็พยายามดู minimap ด้วยนะครับว่า ต้องอ่าทำยังไงบ้างนะครับผม
มีคนบนป้อมนะครับแล้วก็ยิงตอนนี้เหลือเจ็ดคนแล้ว
เนี่ยตอนนี้ผมมี ice wall อยู่สิบเจ็ดลูกนะเห็นไหมผมฟาร์มต้นเกมคือ
นะครับ ผมแคมป์
อ่า ผมหาได้เรื่อยๆสิบเจ็ดลูก คือห้ามอยู่เป้านิ่งนะ เนี่ยอุ้ยบี
มันเล่นง่ายนะครับ
เอส
คือมันสามารถกระโดดยิงหัวได้เลย
นะผมพันยาไปก่อนครับ นี่คือข้อดีของอ่าเอา skill อ่าพันยาเร็วมานะผม คือเวลาทำอะไรคือแบบมันไวไปหมดนะ
ไอ้วอลไม่ติดเฉย
แล้วก็เวลาดูสังเกตอ่าอ่า
น้ำป้า
skill โมโคผมนะ ผมยิงเห็นไหมปุ๊บเห็นไหมคือมันเปิดจุดไว้
นะครับ
มันจะรู้เลยว่าศัตรูอ่าจะวิ่งหรือยังหรืออะไรนะ
พยายามตั้งวอลนะ มันคือเป็นบี เอสของเรา
นี่คือศัตรูอยู่นอกวงนะครับ เอ้ย มีตัวอยู่ขวามือนะครับ ผมเปิดได้บอลแล้วก็โดดยิงหัวนะ
หาเก็บด้วยแหละ
ก็เก็บมาได้หนึ่ง kill นะ แล้วตัวหนึ่งกำลังจะวิ่งเข้ามานะครับ
ยั่วยั่ว
นี่คือสาเหตุที่ผมเอาพันยามาไว เอาพันยาไวมานะครับผม นับตั้งให้วอยไปก่อนนะครับ
ก็
แล้วห้ามให้เขาวิ่งมา
ง่ายเลยครับ ปืนกลเลยเอาง่ายๆ
ใกล้ตัวเรานะครับ เพราะเขาตอนนี้เขาอยู่นอกวงนะ ผมก็เปิดไปครับ ยิงไปครับ เข้าหัวไปครับ ก็ สามารถปิดตัวที่สองมาได้ครับ นี่ครับคือ สาเหตุที่ไม่ต้องคิวต้นเกมนะครับผม คือเราเล่น late game ยังไง เราก็ได้เปรียบอยู่แล้วครับ คือแบบยังไงคือแต้มเราก็บวกอยู่แล้วไง คือเราก็แค่มา หาคิวอ่า late game เอานะครับผม มีตัวอยู่ด้านล่างผมก็กระโดดยิงไปครับไม่โดน แล้วก็โดนหัวไปแปดสิบเก้านะครับผม ครับแล้วผมก็มาเก็บตาล่าสังหารผมก่อนนะครับผม ตั้ง ice wall ไปหนึ่งครั้ง คือเราไม่ประมาทเขานะ คือผมพยายาม ตั้ง ice wall เรื่อยๆนะครับ มีตัวยิงกันด้านล่างคือ เราพยายามเป็นมือที่สามนะครับ ในการแทรกตัวเข้าไปยิง
ตัวป้องกันเราอะไร
เขานะครับผม
ต้องรีบอะไรครับ
ดูตอนนี้ให้ดีๆนะผม
รอเตรียมอะไร
ตอนนี้เหลือห้าคนตอนนี้เหลือสี่คนแล้วผมเจอศัตรูอยู่ด้านหน้าผมก็โยนระเบิดไปนะครับผมไม่โดนครับ แล้วก็ ผมเจอศัตรูแล้วครับ เนี่ยเขาก็ปาระเบิดเหมือนกันครับ ผมใช้ระเบิดเวลาแล้วโยนไปครับ โดนไปครับ โดนเท่าไหร่ผมไม่รู้ครับจำไม่ได้ครับคว้าระเบิดมาอีกแล้วกำนะครับถ้าปล่อยนะครับ ถ้าปล่อยคือเขาจะอันนี้นะครับ เขาน่าจะโยนระเบิดผมอีกนะเนี่ยครับถ้าสาเหตุที่ผมเอาโมโคมาเห็นไหมเขาออกซ้ายนะครับแล้วกระโดดปาดซ้ายเห็นไหม นี่แหละครับ คือสาเหตุที่ผมเอา ไอตัว โมโคมาครับลายอ่าน้องผมก็ถามนะทำไมพี่เล่นแต่โมโคโมโคนะครับผม นี่คือสาเหตุที่ผมเอามานะ ดูนะครับผมนี่ครับกระโดดยิงหัวตัวสุดท้าย สามารถเก็บ win ที่สามมาได้ เอ้ยเก็บ win มาได้นะครับสำหรับเกมนี้นะ ผมน่าจะขึ้นอ่า diamond สองพอดีนะผม
ประมาณนี้นะครับ
เรียบร้อยครับ บวกห้าสิบเอ็ดแต้ม นี่แหละครับคือการไต่แรงนะครับผมถ้าใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม
โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขอไปสรุปคร่าวๆ